อ๋อแต่หนูจะบอกว่ายันทุกอันที่สักจากที่นี่นะคะถ้าสำหรับสายสักนะจูแนะนำที่นี่เลยเพราะว่ายันทุกอันที่สักอ่ะคือ ใช่มีชีวิต มีเป็นขึ้นหมดเลยแล้วแล้วด้วยความว่าน้องสองท่านน่ะไปที่ร้านเราตอนนั้นจูยังไม่รู้จักหลวงพ่อเลยแต่ว่าพอเห็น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 ยันเนี้ย แล้วก็มีหลวงพ่อเนี่ยขึ้นมาเป็นรูปหลวงพ่อด้วยนะหนูก็ยังถามน้องเขาว่าหลวงพ่อเนี่ย เอ่อใช่รูปแบบนี้ไหมอย่างนี้ไหมแล้วก็ชื่อหลวงพ่อไฉนหรือเปล่าเพราะว่าหนูเคยได้เหรียญมาก่อนน้องก็บอกว่าใช่พี่จูรู้ได้ไงก็เลยบอกว่าอ๋อจูก็เคยได้เหรียญมาก่อนที่จะเจอน้องเขาอืมก็เลยทำให้รู้ว่าหอยันของหลวงพ่อมีชีวิต ตอนนี้ก็หลวงพ่อไม่ได้สักแล้วใช่ไหมคะก็จะเป็นอาจารย์สองท่าน
สักไม่ได้แล้วมันมันป่วยมันมันสัก
อืม ค่ะตอนนี้หลวงพ่อก็ไม่ค่อยสบายนะคะแต่ว่าก็ให้เกียรติ